ที่เราไปสวนผลไม้ไงคนละกันมา กันยาไม่รอรับโทรศัพท์เลยนะ
April twenty-eighth, two thousand twelve. แก๊งมวส สองห้าศูนย์เก้า เขาเรียกว่าแก๊งโบราณหลังคาจากรุ่นสุดท้าย
ไอ้อ้างชื่อเหรอ บอกมาเจอกันอ้างชื่อ
ไปจันทบุรี เทศกาลผลไม้
ไอ้นั่น
ไปเช้า เออดารา เนี่ยอ๋อให้ครูตัดเลย
ทีมทีมไอซ์สเก็ตว่าไงทีมไอซ์สเก็ต
เทศกาลผลไม้เทศกาลผลไม้
ล้มล้มแล้วกระดูกไม่หักด้วย
เทศกาลผลไม้ โอ้ท่านี้ท่านี้สวยมากเลยนี่ถ่ายท่านี้ก่อนว่าถ่ายท่านี้ก่อน
เนี่ยขอท่านี้หน่อย
ท่านี้สวยมากเลยเนี่ย เนี่ยท่านี้สวยมากเลย
โอ้โหดูถือไม้แล้วก่อนเนี่ย
นี่ทำไมเงียบไปนะเด็ก
เอาคลิปนี้ออกไปทั่วโลกนะ เอาเร็วเร็ว เหมือนเดิมอะ คลิปนี้ออกไปทั่วโลก
ที่ไม่น่า
ออกไปทั่วโลก Hello the world
Around the world ก็สั่งตั้งแต่สี่โมงเย็น
เฮ้ย
อันนี้สั่งตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ววัดมา
อ๋อแม่สักปืนกันเลยเนี่ย